สวัสดีครับ ผม Big Car RDD นะครับ วันนี้ผมเปลี่ยน location บ้างมาอยู่ที่โกดังเทพรักษ์นะ โกดังบางนาเนี่ยเราจอดรถเนี่ยไม่พอมาจอดเพิ่มนะที่เทพรักษ์ก็เดี๋ยวไปชมกันนะกับรถที่ผมพามาชมวันนี้หลากหลายรุ่น แต่ที่เน้นเลยนะครับคือ Accord Hybrid นะครับอ่ะเดี๋ยวไปชมกันนะครับ
อ่ะแค่นี้แหละ
ก็สำหรับไฮไลท์ของวันนี้ก็ก็คือ Accord Hybrid แต่เดี๋ยวพาไปชมรถที่นะครับลงใหม่มาใหม่ยังไม่เปิดราคาด้วยนะครับ กับทั้ง สี่ ประตูปี สิบเจ็ด นะที่หลายคนนะหาอยู่นะ ยกสูงเกียร์ออโต้นะรวมไปถึง Camry ปี สิบเจ็ด นะครับ ซึ่งราคาเนี่ยน่าจะดีมากๆนะครับอ่ะเดี๋ยวเริ่มกันนะครับกับ Accord ก่อนคันแรกนะ ผมขอพาวนรอบคันเหมือนเดิมนะครับ ดูริ้วดูรอยนะครับ ดูอ่ามีชนไหมนะครับอ่ะต้องบอกว่า สาม คันนี้เนี่ยสภาพดีๆเลยนะ สภาพสวยเลยนะ ซึ่งจริงๆ รถของผมเนี่ยคืออ่ามานะครับ ก็คือปลดระวางมาเนี่ยก็คือไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ ไม่ได้ทำอะไรเลย คือถ้ามีชนมีอะไรอย่างเงี้ยก็จะให้เห็นสภาพจริงก่อนที่จะเคลมนะครับ ยังไม่ได้ขัดสียังไม่ได้ทำอะไรอ่าดูดฝุ่นอะไรทั้งนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้คือรถเดิมๆเลยนะอ่ะถ้าพี่ๆรับก็เดี๋ยวจะทำการที่จะขัดสีอ่าทำภายนงภายในให้สะอาดสะอ้านนะครับ ประมาณนี้นะหลักของเรานะคอนเซปต์ของเราก็คือให้ดูรถเดิมๆที่ยังไม่ผ่านการเคลมการอะไรนะครับอ่ะภายในของ Accord คันนี้นะครับ คันนี้เปิดมาคันแรกนะครับอ่ามาอยู่ที่ แปดหมื่นสามพัน นะครับ มาอยู่ที่ แปดหมื่นสามพัน นะครับอ่ะดูเอกสารกันหน่อยนะ เอกสารภาษีอ่ะถึงปี หกเก้า เลยสิงหา หกเก้า นะ เป็นรถปี ยี่สิบ นะครับอ่าเครื่อง สองพัน นะครับ เครื่อง สองพัน ก็เป็นไฮบริดนะครับ ก็ดูภายในของเขาก็หรูหรานะครับ เออ มีปุ่มอะไรเยอะแยะมากมาย auto brake hold เบรกมือไฟฟ้านะครับ อ่า มี Cruise Control มี Lane Keeping มี Adaptive Cruise Control นะครับ ก็คือพวกควบคุมความเร็วแบบรักษาระยะห่างนะครับ แล้วก็มี Lane Keeping ก็คืออาระบบช่วยที่ให้รถอยู่ในเลนนะครับอ่าถ้ามันจะหลุดออกจากเลนมันจะทำการเตือนอะไรอย่างนี้ต่างๆนะครับอ่ามาพร้อมกับระบบ Entertainment นะครับ ครบครันนะ ตรงนี้ก็มีสามารถให้คนนั่งด้านหลังเนี่ยสามารถปรับเบาะได้นะครับ เลื่อนไปข้างหน้านะ หรือเลื่อนไปข้างหลังเอนหลังได้จากตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะสะดวกนะในการหรือเป็นคนขับปรับก็ได้นะ เพื่อที่เหมือนแบบผู้บริหารมานั่งด้านหลังเนี้ยเราก็ต้องทำให้เขานั่งสบายๆหน่อยนะ ก็เบาะภายในนะครับไมล์แท้แน่นอนนะครับ เบาะเนียนๆนะครับ ไม่มีขาดนะครับนะ ก็ แผงด้านข้างนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีระบบที่จะสามารถเซตนะครับ เก้าอี้ได้ถึง สอง ตำแหน่งนะครับ อ่า ในส่วนของออปชันของ ตัวนี้นะครับ อ่ะ แอร์หลังมีนะสองฝั่งนะครับ แอร์หลังมีสองฝั่ง อ่า แล้วก็เบาะก็ เนียนๆตึงๆนะครับ อ่ะ ดูด้านหลังกันนะ ด้านหลังก็เก็บของได้เยอะนะครับ สะอาดสะอ้านแล้วนะ ขนาดรถยังไม่ได้ทำอะไรนะครับ อ่า ก็มีความสะอาดสะอ้าน เพราะว่ารถ Accord ส่วนใหญ่ก็เป็นผู้บริหารขับ ผู้บริหารนั่งนะครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องของ อ่า การใช้สมบุกสมบันอาจจะไม่มีก็ต้องดูดีไปเจอลูกค้าเจอผู้ใหญ่อะไรประมาณนี้ อ่ะ หนึ่งคัน คันแรกนะ เดี๋ยวผม จะเปิดห้องเครื่องให้ดูนิดนึงนะครับ อ่า ถือมือเดียวก็เปิดได้เพราะว่า อึช มันเป็นโชค มันเป็นโชคฝากระโปรงนะครับ เปิดง่ายนะ เออ ถ้าเป็นกระบะนี่มือเดียวอาจจะไม่ไหวนะ อึ๊บ อ่า เปิดง่ายๆนะครับ มือเดียวเลยนะ อ่ะ ห้องเครื่องเสียงเงียบนะ ด้วยความที่เป็นไฮบริดนะครับ นะ ก็ ให้ดูนะครับ โครงสร้างนะ ตัวน็อตนะครับ เดิมๆไม่มีถอดนะครับ ซิลิโคนนะครับ จิกได้นะครับ อ่า แผ่น สติกเกอร์ต่างๆนะครับ อยู่ครบ นะ เออ ก็ฝั่งนี้น็อต อ่า น็อตเดิมๆนะครับ อ่ะ เครื่องยนต์แน่นๆนะครับ แบบนี้นะ เป็นระบบไฮบริดนะครับ ก็มีความเสียงเงียบเลยทีเดียวนะ เสียงเงียบเลยทีเดียวนะครับ ก็ มันจะใช้สลับกับ เบนซินนะครับ อ่า ไหนดูตัวยางสิ อ่ะ ตัวยางนะครับ ยางเป็นขนาด สิบแปด นะ สองสามห้า สี่ห้า อาร์ สิบแปด นะ ก็ดูในส่วนของปี นะครับ ปีคันนี้ ปียี่สิบสี่นะ อ่ะ นี่ปียี่สิบสี่นะ ก็จะบอกว่าบำรุงรักษาในเรื่องของการเช็คระยะแล้วนะครับ แล้วก็ในเรื่องของยางถ้ามัน อ่า ต้องถึงรอบเปลี่ยนนะครับ ก็จะเปลี่ยนนะ ตามปกติของรถที่เป็นรถเช่านะครับ อ่า รถเช่ารถหน่วยงานแล้วกัน อ่า เรียก เรียกรถเช่าเดี๋ยวจะเข้าใจความหมายผิดเพี้ยนนะ อ่า เป็นรถหน่วยงานรถบริษัทเนี้ยนะครับ ก็จะ maintenance ถึงนะ อ่ะ มาดูคันที่สองนะครับ คันที่สองรอบคันเหมือนเดิมนะครับ ให้ดูกันนะ อ่ะ ก็สวยๆเหมือนเดิมนะครับ เรียกได้ว่าไม่ต้องเก็บงานอะไรเพิ่มเติมไม่ต้องเคลมนะครับ อ่ะ เอาซื้อไปใช้งานได้เลย นะครับ ซื้อไปใช้งานได้เลยนะ รอบคันสวยๆ สวยเลยนะครับ อ่า ก็ ใครสนใจไม่ต้องเสียเวลาเคลมนะเดี๋ยวผมพาดูภายในคันนี้ไมล์ขยับขึ้นมาหน่อยจริงๆต้องบอกว่าเรื่องไมล์นะครับไมล์เนี่ย ถ้าใครได้อยากได้ปียี่สิบสองก็มีนะที่บางนานะครับมาอยู่ ห้าหมื่น เองนะคันนี้มาอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งพัน นะครับอ่ะเรื่องของรุ่นนะครับ เรื่องของออปชั่นเหมือนกันนะครับอ่ะก็ ภายในนะครับก็เป็นสีดำเหมือนกันนะทุกอย่างเหมือนกันนะครับอ่าก็ ให้ดูด้านหลังนะครับ อ่าด้านหลัง นะครับก็เบาะเนียนๆตึงๆนะอ่ะดูห้องห้องเครื่องกันนะครับ ห้องเครื่องกันจริงๆการดูรถมือสองนะครับก็อาจจะดูได้หลากหลายจุดอ่ะดูตรงนี้ก็ได้นะครับว่าประตูโดนถอดไหมนะครับดูจากตรงนี้ก็ได้นะครับอันนี้พวกนี้ผมเช็คให้แล้วนะอ่ะลองเปิดดู sample ก็ได้นะครับเม็ดอาร์คนะครับอ่ะอยู่ครบนะครับ อยู่ครบเลยนะนะครับ อึ๊บ อ่ะใส่เข้ากลับเหมือนเดิมนะ อึ๊บ อ่ะสำหรับใครดูรถไม่เป็นนะครับแนะนำนะที่นี่นะครับขายตรงไปตรงมานะครับเออมีอะไรที่ จะรถโดนมาน้ำท่วมเป็นสนิมอะไรยังไงนะครับอ่าเราก็แจ้งให้ทราบตรงๆนะอ่าเราขายกันตรงๆตรงไปตรงมาอ่าบางคันที่ใครอาจจะติดตามคลิปผมอยู่นะก็จะเห็นว่ารถเนี่ย บางทีชนมาก็ให้เห็นว่าชนมาก่อนเลยนะแล้วก็เอาไปเคลมกันนะเรื่องของราคานะมันก็จะอาจจะต่ำลงมานะครับเอ่อทำให้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นในส่วนของชดเชยกันไปนะครับอ่ะดูน็อตคันนี้นะครับ นะเหมือนกันนะครับเดิมๆแล้วก็สติ๊กเกอร์มีครบนะครับ เออ นะครับฝั่งนี้นะครับก็เดิมๆนะครับไม่มีขันนะครับเครื่องยนต์เงียบ นะครับ อ่ะก็ผ่านไปอีกหนึ่งคัน นะครับ อ่ะทะเบียนนี้นะครับใครสนใจนะครับก็แจ้งมาคันนี้ไมล์แปดหมื่นคันนี้ไมล์หนึ่งแสนสามนะครับราคาเท่ากัน แปดแสนสองหมื่นหกพัน คันนี้ก็ แปดแสนสองหมื่นหกพัน นะอ่ะมาดูคันนี้ ถูกลงนะครับ แปดแสนถ้วนนะคันนี้ แปดแสนถ้วนดูรอบคันกันก่อน นะประหยัดไป สองหมื่นหกพัน นะใครดูคุ้มไหมนะครับตัดสินใจได้เลยนะหรือจากจะได้ไมล์น้อยกว่านี้นะมีนะครับปียี่สิบสองใหม่กว่า ปียี่สิบมีนะครับอ่ะคันนี้มีริ้วรอยนะครับ ที่จะต้องเก็บสีนะครับ อยู่สามจุดนะอ่ะสามจุดด้านหลังนะครับซึ่งผมมีใบเคลมให้นะพี่ๆไม่ต้องไปทำเองเสียเงินนะครับอ่ะก็จัดการทำให้นะเออก็ออกไปรถมันไม่ได้โดนอะไรมาเยอะแยะแค่อะไรกระเด็นใส่นะครับเพราะฉะนั้นก็ ไม่ต้องกังวลนะจุดนี้นะครับอ่าแต่อย่างที่บอกก็คือให้เห็นสภาพจริง ก่อนเคลมนะอ่ะไปดูภายในกันเหมือนเดิมนะสำหรับคันนี้ รุ่นเดียวกันทั้งหมดสามคันนะครับคันนี้มาอยู่ที่แสนเจ็ดนะครับ แสนเจ็ดหมื่นสามพันนะเพราะฉะนั้นอ่ะราคาหนึ่งในเรื่องของเลขไมล์เนี่ยราคามันก็จะถูกลงนะประหยัดไป สองหมื่นหกพัน นะใครที่ไม่ซีเรียสเรื่องเลขไมล์ก็เอาคันนี้ได้นะครับไมล์ก็ จะ เขาเรียกอะไร ราคาก็จะต่ำลงนะ เพราะ รถพวกนี้จริงๆนะส่วนใหญ่นะครับส่วนใหญ่แล้วเขาจะวิ่งกันเยอะอยู่แล้วนะมันเป็นรถวิ่งนะครับไมล์ขึ้นแสนกันอยู่แล้วนะแต่เราก็มีไมล์ ที่หลักหมื่น ให้ดูให้เลือกให้ซื้อกันนะครับอ่ะ สำหรับใครที่ชมอยู่นะครับก็คือรถของเราเนี่ยเป็นรถที่ราคาต่ำกว่าตลาดอาจจะทราบกันดีนะครับอ่าต่ำกว่าเต็นท์นะครับต่ำกว่า ที่หลายๆที่นะคือเต็นท์เนี่ยก็มาซื้อกับเรานะครับลานประมูลก็เอารถเราไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ๆมาซื้อที่เนี่ยเป็นต้นทางรถมือสองแล้วนะก็สามารถที่จะตัดสินใจซื้อได้เลยสำหรับใครที่นะ เป็นพี่ๆเต็นท์ละกันนะเป็นพี่ๆเต็นท์ก็มารับที่ผมนะครับขั้นต่ำสามคันห้าคันสิบคันมีรถให้ตลอดทั้งปีนะ สองหมื่นสามพันห้าร้อย คันนะอย่างปีนี้นะปีหน้าก็มีเช่นเดิมนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นเต็นท์เนี่ยราคาดีกว่านี้นะติดต่อมานะครับแล้วก็ ในเรื่องของถ้าเป็นเต็นท์แล้วเนี่ยก็คือ ราคานี้เหมือนกับ คนซื้อทั่วไปเลยก็คือไม่มีบวกแวตเพิ่มนะครับอ่ะมาต่อกันอีก สองคันนะเดี๋ยวผมพาดูนะครับมันจะมีรถนะครับที่เป็นปีสิบเจ็ดนะปีสิบเจ็ดอ่าก็เป็นสี่ประตูออโต้ยกสูงนะคนหากันให้ควักนะครับ คนหากันให้ควักนะก็ มาดู พามาดูก่อนนะราคายังไม่เปิดนะครับอ่าล็อตที่แล้วนะครับ เปิดอยู่ประมาณสามสิบเจ็ดนะครับเปิดอยู่ประมาณสามสิบเจ็ด สามสิบแปดประมาณนี้นะครับอ่าก็ ไม่ข้ามสี่นะก็ใครสนใจนะครับราคานี้นะเต็นท์ก็เอาไปขายได้เพราะฉะนั้นถ้าพี่ๆนะครับ อ่าซื้อไปใช้งานเนี่ยถือว่าคุ้มเลยนะครับเออไม่ต้องโดนบวกแวตไม่ต้องโดนอะไรนะครับซื้อสดไม่มีแวตนะหรือถ้าใครอยากจัดไฟแนนซ์เราก็มีบริการทั่วประเทศไทยนะแต่ขอคนที่มีเอกสารมีอาชีพที่ชัดเจนนะครับแล้วเราก็จะทำการจัดไฟแนนซ์ให้นะครับแล้วก็ ประวัติดีนะครับอ่ะอีกคันหนึ่งนะครับอีกคันหนึ่งคันนี้นะครับ พาดูกันนะ อ่าคร่าวๆรอบคันนะครับเหมือนคันเมื่อกี้นะ เคเป็นตัวสูงนะครับ เป็นตัวยกสูง นะให้ดูรอบคันกันแบบนี้นะครับ อ่าด้านหลังอาจจะมี ความสกปรกอยู่นะก็อย่างคอนเซปต์เราอาจจะมีชนไว้นิดหน่อยเฉียวๆบุบๆนิดหน่อยนะพวกนี้เราเคลมได้นะครับเคลมได้คอนเซปต์เราอย่างที่บอกนะครับคือ ให้เห็นสภาพจริงซื้อรถไม่เป็นดูรถไม่เป็นมาซื้อได้เพราะตรงไปตรงมานะครับเออความสบายใจเป็นสิ่งสำคัญนะจ่ายเงินหลักแสนแม้จะเป็นรถมือสองเนี่ย ยิ่งแล้วใหญ่นะสำหรับใครที่คือรถมือหนึ่งมันไม่ต้องดูอะไรนะผลิตมาจากโรงงานนะครับอ่ะก็ดูเล็กๆน้อยๆนะครับแต่รถมือสองอาจจะ ต้องดูเพราะฉะนั้นเนี่ยไปเจอเต็นท์กอไม้นะครับไปเจอเต็นท์ที่อ่าไม่ตรงปกที่บอกว่าอ่าปียี่สิบแต่พอรับรถจริงปีสิบเจ็ด อ่ะอะไรอย่างนี้นะครับหลากหลายหรือว่าไปซื้อเต็นท์แล้วโดนแวตนะ ก็ เป็นจุดที่คนก็กลัวกันนะครับเพราะถ้ามาซื้อที่นี่เนี่ยก็ไม่ต้องกลัวนะหมดข้อกังวลตรงนั้นได้นะครับ อ่า หลากหลายรุ่นที่นี่ถือว่า อ่าจอดไม่ได้เยอะที่เทปบางนานะครับจะเยอะกว่านี้นะเดือนหน้าจะเข้ามาอีกประมาณ ห้าถึงหกร้อย คันนะครับ ห้าถึงหกร้อย คันอ่าอย่างคันนี้นะติดจองมาแล้วนะครับรถตู้นะครับ ผ่านรถตู้ไปเลยนะรถตู้ตอนนี้นะ เห็นมีจอดก็จริงๆก็ไปหมดแล้วนะเห็นมีจอดก็ไม่ใช่อยู่นะครับคือรถตู้เนี่ยเรามีเข้าเดือนละประมาณร้อยกว่าคันนะเดือนนี้ก็ร้อยกว่าคันแต่หมดลานแล้วนะสองคันนี้ติดจองแล้วรอคนมารับนะครับอันนี้เต็นท์นะครับ รอเต็นท์มารับนะครับเต็นท์ก็ไปขายนะอ่ะก็ก็ราคาโปรโมชั่นสำหรับรถตู้นะจะเข้าใหม่ ในต้นเดือนหน้านะครับต้นเดือนกันยายนนะครับราคาเกียร์ธรรมดาเริ่มต้นอยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน ไม่มี แวต นะเกียร์ออโต้เริ่มต้นอยู่ที่ เก้าแสนแปดหมื่นห้าพัน ไม่มี แวต นะครับก็สนใจก็หน้าตาแบบนี้ปียี่สิบนะปีสิบเก้ามีเข้ามาบ้างนะครับก็จะถูกลงกว่านี้นะครับอ่าส่วนใหญ่เป็นปียี่สิบนะครับอ่าหน้ายาวใครหาอยู่ช่วงนี้ขายดีมากนะครับต้องบอกว่ารถตู้เนี่ย ที่อื่นอาจจะขาดนะไม่มีให้เลือกเยอะเท่าผมนะเดือนละเป็นร้อยคันนะครับเพราะฉะนั้นต้นเดือนนี้ใครสนใจรถตู้ต้องรีบมานะครับต้องรีบมาคือทักหาผมตั้งแต่วันนี้ไว้เลยนะศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด เจ็ด แปด ห้า หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด ทักมาถ้ารถมานะพี่ต้องมาเลือกก่อนนะ ถามว่าถ้าเลขไมล์เยอะกับเลขไมล์น้อยพี่จะเลือกอะไรนะเลขไมล์หมื่นหนึ่งกับเลขไมล์แสนหนึ่งพี่อยากได้อะไรก็ต้องอยากได้หมื่นใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นอ่ะมาก่อนก็ได้สิทธิ์ก่อนนะอ่ะอีกคันหนึ่งนะครับที่ เป็นปีสิบเจ็ด Camry นะครับอันนี้ราคาน่าจะดีนะเพิ่งปลดมานะครับ เพิ่งปลดมาราคายังไม่ออกนะก็ คันนี้บอกว่าราคาดีนะเดี๋ยวรอราคาเปิดอย่างเป็นทางการนะเต็นท์ใครมองหารุ่นนี้นะครับหรือใคร พี่ๆอยากซื้อไปใช้รุ่นนี้นะครับติดต่อผมเข้ามานะเออก็เป็น location อีกหนึ่ง location ที่เป็นของอาคเนนะครับจอดรถ อ่าประมาณนึงนะ ส่วนที่นู่น ก็จอดรถเยอะกว่า แต่ผมมีอะไรที่น่าสนใจผมก็จะมาอัปเดตให้พี่ๆที่นี่นะ อย่าง fortuner คันนี้ก็อ่ะก็เต็นท์ซื้อไปแล้วนะครับอ่ะก็ไปแล้วนะ ก็เหลือ ในนี้ก็คือ Accord ที่เข้าใหม่ที่ผมพามาเนี่ยมันเพิ่งเปิดราคาเมื่อวานนะครับอ่ะสำหรับ location นะครับอยู่เยื้องๆบิ๊กซีบางพลีนะครับ ก็สำหรับใครที่จะมานะครับ ดูรุ่นไหนเป็นหลักผมแนะนำให้ เพราะว่าส่วนใหญ่จอดนู่นนะครับ แต่ถ้ามีรถที่นี่นะครับที่น่าสนใจนะครับเป็นตรงกับรุ่นที่พี่ต้องการ ผมก็จะแจ้งและส่ง location ให้ยังไงก็ติดต่อมาหาผมก่อนนะครับ เดี๋ยวผมแนะนำให้สนใจรุ่นไหนนะครับ ผมคัดให้นะคัดให้แล้วพี่ก็ ตัดสินใจได้นะทำการจองเข้ามาได้เพื่อที่จะล็อกรถไว้นะครับอ่าแล้วก็พายมารับรถภายใน สิบห้า วันนะครับ อ่าถ้า ไม่จองรถอาจจะหลุดนะครับไปถึง คนอื่นคนอื่นๆอาจจะจองไปนะเพราะฉะนั้นพี่มาดูอีกทีว่างอีกทีเนี่ยอาจจะไม่ทันรถคันที่พี่สนใจนะครับเพราะฉะนั้นที่นี่อาจจะไม่เหมือนเต็นท์นะครับก็เพราะฉะนั้นรีบๆนิดหนึ่งนะเพราะว่า ทั้งเต็นท์ลานประมูลแล้วก็ลูกค้าทั่วไปมาซื้อที่นี่นะครับอ่าเซลล์ก็ สามสิบถึงสี่สิบ คนนะในเรื่องของ อ่า การซื้อขายนะหมดลานทุกเดือนนะครับหมดลานทุกเดือนจริงๆไม่ได้โม้นะครับอ่ะก็ประมาณนี้อัปเดตนะครับวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับสิงหาคมนะใครอยากหารถมือสองนะที่แล้วดูรถไม่เป็นหรืออะไรต่างๆก็ปรึกษาผมได้นะครับยินดีให้บริการนะครับ Big Car RDD ก่อนไปนะครับฝากทุกคนครับกดติดตามให้ผมนะกดติดตามให้ช่องผมหน่อยนะแล้วก็ฝากกดไลค์ให้คลิปนี้ด้วยนะครับรวมไปถึงคลิปเก่าๆนะฝากพี่ๆย้อนไปดูกันได้นะสนใจรุ่นไหนมีทุกรุ่นทุกประเภทจริงๆนะครับอ่ะวันนี้ Big Car RDD ต้องขอลดตัวลาไปก่อนนะครับวันนี้สวัสดีครับ